ทีทูมาเยือนเด็กๆแล้ว สวัสดีครับ การสื่อสารเป็นสิ่งที่สำคัญในการดำเนินชีวิตนะเด็กๆ การติดต่อสื่อสารหมายถึงการส่งข้อมูล หรือเรื่องราวต่างๆไปยังคู่สนทนา เด็กๆครับ เมื่อเราอาศัยอยู่ร่วมกันเป็นสังคม ก็จำเป็นจะต้องมีการติดต่อสื่อสารกันเพื่อความเข้าใจนะ ในสมัยโบราณการติดต่อสื่อสารนั้นใช้ภาษามือ หรือการเขียนเป็นภาษาภาพเท่านั้นนะ ต่อมามีการคิดค้นภาษาที่ใช้ในการพูดขึ้น จึงทำให้การติดต่อสื่อสารมีความสะดวกและรวดเร็วมากขึ้นครับ ความสำคัญของการสื่อสารมีดังนี้นะเด็กๆ 1. ทำให้เราสามารถสนทนาสื่อสารทำความเข้าใจซึ่งกันและกันได้ 2. ทำให้ได้รับข้อมูลข่าวสาร จากการอ่านหนังสือพิมพ์ ดูข่าวทางโทรทัศน์ หรือฟังเรื่องที่ผู้อื่นเล่า 3. ทำให้รู้ข้อมูลและเรื่องราวต่างๆของคนในสังคม รวมถึงข้อมูลที่สำคัญต่างๆด้วยนะ เช่น ข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวในชุมชน หรือประวัติของชุมชนตนเอง 4. เป็นตัวกลางในการถ่ายทอดความรู้ ประเพณี วัฒนธรรม จากผู้ใหญ่ไปสู่เด็ก เช่น ย่าสอนหลานให้รู้จักการไปทำบุญ และสอนวิธีการร้อยมาลัยเพื่อนำไปทำบุญที่วัด การติดต่อสื่อสารนั้นมีความจำเป็นในการดำรงชีวิตจริงๆนะเด็กๆ สวัสดีครับ